สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ <laughs> อี auto angel ทั้งหลาย เลียนแบบกูใช่ไหม พออยู่ด้วยกันละ กูพลาดแล้ว ไม่ได้ไปเจอพวกแม่ง โดนซะเลย เป็นไง Aoffy Maxim เหงาค่ะ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะชีสเค้ก เป็นไงบ้าง อีดอกเมามอยกูนะ กูเผลอหลับไปแป๊บเดียวเองเหี้ยเอาไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม วันเสาร์นี้เจอกันนะจ๊ะ สาวๆ วันนี้เพลียมาก เดี๋ยวไปทำงานต่ออีก ตอนนี้อยู่ที่มอรังสิต มาจิกหนุ่มแถวนี้ ไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตอีกทีนะคะ วันนี้ส่งของอะไรเงี้ยใจะเย็นๆนะ จะค่อยๆตอบนะไลน์ค้างโอเคไหมคะ Aoffy Maxim ค่ะ <laughs> อีเมียง มึงนะมึง ไปละบ๊ายบาย
ฮะ